วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่พลทหารสุริวะ มะลิสูงเนิน พลทหารวัชรพงษ์พันมาศ และพลทหารศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่สิบเอกธีรพล เพียขันที กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอบารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายภพ ภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ประกอบด้วย จ่าสิบเอกปิยวัฒน์ถนอมลาภ จ่าสิบเอกชัยชนะนามวงศา สิบเอกอรรถพงษ์ยานะฟั่น สิบเอกชาตรการวันทา สิบเอกคมกริชบุญจูง พลทหารบกอำพลคงสำเร็จ พลทหารบกคณาวุฒิเชื้อคำฮด พลทหารบกนครินทร์โสตะ พลทหารบกวชิระมีชัย พลทหารบกอนุพงษ์แสงโพ พลทหารบกอัครชัยลาคำเสน พลทหารบกมงคลกล้าหาญ พลทหารบกชานนท์เทียนคำ และอาสาสมัครทหารพรานพงศกรตรงดี เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวหาที่สุดมิได้